สนับสนุนโดย บางจาก มุ่งมั่นพัฒนาพลังงานทดแทนเพื่อเศรษฐกิจไทย ลบคราบกี่ครั้งก็ยังสดใส AIA คิดถึงประกันชีวิต คิดถึง AIA จะปล่อยให้โลกรอคุณอีกนานแค่ไหน จาก AIS GSM
สวัสดีครับชีพจรโลกวันนี้ชักชวนให้ท่านผู้ชมอยู่หน้าจอทีวีตลอดเลยนะครับเพราะว่าเป็นรายการสัมภาษณ์ที่น่าตื่นเต้นน่าคึกคักเป็นอย่างยิ่งครับ ท่านเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยครับ ท่าน Zhang Jiuhuan เป็นครั้งแรกครับที่ท่านมาตอบคำถามเกี่ยวกับความสัมพันธ์ไทยจีนเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกประการ ทางทีวีของประเทศไทย หลายคนอาจจะไม่ทราบครับว่าท่านทูตจางนั้นสามารถพูดภาษาไทยได้คล่องแคล่ว คล่องกว่าคนไทยจำนวนไม่น้อยทีเดียวครับมีที่มาที่ไปว่าทำไมท่านทูตจางจึงพูดภาษาไทยเหมือนคนไทยได้ขนาดนั้นครับ และเป็นการสัมภาษณ์ที่พูดคุยกันทุกเรื่องเบื้องหลังของการ เกิดสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับจีน วันที่อดีตนายกรัฐมนตรีคึกฤทธิ์ปราโมชนำทีมไป ลงนามในการรื้อฟื้นสัมพันธไมตรีกับ นายกรัฐมนตรีจีนโจวเอินไหลได้ไปเจอเติ้งเสี่ยวผิง ได้ไปจับมือกับประธานเหมาเจ๋อตุงด้วย และในฉากประวัติศาสตร์นั้นท่านทูตจางท่านนี้แหละครับ ที่เป็นพยานตั้งแต่ต้น วันนี้จะถามท่านทูตจางทุกคำถามที่ท่านมีอยู่ในใจว่า ไทยกับจีนเนี่ยมีเรื่องอะไรต้องคุยกันมากมายเลยครับ และเชื่อไหมครับว่าคำถามแม้กระทั่งว่าการปฏิรูปครั้งล่าสุดในประเทศไทยทำไมปฏิกิริยาจากอเมริกากับประเทศจีนนั้นจึงต่างกันลิบลับขนาดนั้นวันนี้ท่านจะได้ฟังคำตอบจากท่านทูตจางเองแล้วทุกประเด็นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ FTA เรื่องการท่องเที่ยวและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าประเทศจีนกำลังใหญ่โตเป็น มังกรพ่นไฟ ผลิตสินค้าถูกๆออกมาทำให้ประเทศเล็กๆอย่างไทยนั้นกระทบกระเทือนทำให้ไม่สามารถแข่งขันได้ฉะนั้นคนไทยควรจะกลัวควรจะสงสัยหรือว่าควรจะยินดีกับประเทศจีนที่ เป็นพี่ใหญ่ที่โอบอ้อมอารีหรือว่าเป็นพี่ใหญ่ที่กำลังจะยื้อแย่งงานการของคนไทย วันนี้ คนที่ตอบได้ดีที่สุดต้องเป็นท่านทูตจางท่านผู้นี้แหละครับ
สิ่งที่ผม ประทับใจมากที่สุด ก็คือ นิสัยของคนไทย คนจีนเลยรู้สึกว่า ปัญหาของตนเองเนี่ยก็ยุ่งยากอยู่แล้วยังไม่มีกำลังพอเพียงที่จะไปสอนคนอื่นเราไม่สามารถทำได้
ครับ
ผมคิดว่าปัญหาทางด้าน เศรษฐกิจเนี่ยต้องถือว่าเป็นปัญหา ที่ใหญ่ ที่ทั้งสองฝ่าย น่าที่จะ ปรึกษาหารือกันร่วมกัน
ฉะนั้นวันนี้จ้องอยู่หน้าจอนะครับเพราะว่าพลาดประโยคเดียวจะเสียดายเป็นอย่างยิ่งครับสักครู่ครับ